เครื่องแกงเราก็จะมีพริกไทย กะปิ กุ้งแห้ง กระชายกับหอมแดง พริกนิดหน่อยนะคะ เราไปทำกันเลยนะคะ อันนี้เครื่องแกงที่เราปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เติมน้ำค่ะ ก็เดี๋ยวเรารอให้หม้อแกงเดือดนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาใส่ผักกันค่ะ เราจะใส่ผักเนื้อแข็งๆไว้ก่อนนะคะ ฟักทองค่ะ ที่สุก สุกช้านะคะ เดี๋ยวเราปล่อยให้เดือดสักครู่นะคะ ตอนนี้หม้อแกงเราก็เดือดแล้วนะคะ เรามาเอาผักใส่ ใส่บวบเลยค่ะ ใส่เห็ดกับข้าวโพดอ่อนนะคะ แล้วเรามาปรุงรสเลยนะคะ ใส่น้ำตาลค่ะ ใส่เกลือนะคะ ใส่ผงนัวค่ะ ใส่น้ำปลา มาปรุงรสเลยนะคะ มาชิมรสดูค่ะ รสชาติโอเคแล้วนะคะ ใส่ใบวังลักกับตำลึงเลยนะคะ น่าทานไหมคะ แกงเลียงของเรา หอมเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ใช้ได้แล้วค่ะ เรามาชิมแกงกันนะคะ แกงแล้วเสร็จแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ หอมมากค่ะ ต้องทำเครื่องแกงเองจะหอมให้ถึงถึงกระชายแล้วก็พริกไทยนะคะ อืมอร่อยมากเลย กินเห็ดนี่คิดถึงเห็ดผึ้งหวานของน้องวันเลยเนี่ย อืม อร่อยจริงๆค่ะ